ช่ค่ะ
มันเวลาแป๊บเดียวเพราะนั้นอย่าเพิ่งขายเถอะครับ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ลูกหลานแล้วก็ ต่อไปเนี่ยการเกษตรมันจะเป็นการเกษตรในเกษตรสมัยใหม่แล้วมันจะไม่เหมือนกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่โอ๊ยทำเกษตรมันลำบากซะเหลือเกิน
ใช่ ใช่ค่ะสมัยนี้เกษตรสบายแล้วค่ะเพราะว่าอย่างหนูก็
เออ มัน
จิ้มอยู่ในออนไลน์นั่นแหละ
อืม
ก็คือเราจะนอนดึกหรือตื่นสายแค่ไหนเราก็ยังมีเงินเข้าบัญชีเพราะว่าเราก็ได้ป้อนเลขบัญชีเข้าไว้ให้กับลูกค้าที่มาซื้อของกับเราในเพจในแชทไว้แล้วเรียบร้อยคือมันอิสระอะค่ะ
อ่า บางทียัง ยังไม่ได้ตื่นเลยเงินก็เข้าบัญชี่เรื่อยๆ
ใช ใช่ใช่ค่ะมันเป็นงานอิสระ
ขอแค่ว่าเราเตรียมความพร้อมไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
งานคือตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือว่ามันต้องดึงเอาคำว่าออนไลน์เนี่ยเข้าไป match กับทุกอาชีพเลย
ใช่ใช่ค่ะ
คุณทำงานเกษตรคุณก็ออนไลน์ได้
ใช่
ใช่ไหมฮะคุณทำไร่ทำนาก็ออนไลน์ได้เพราะฉะนั้นอีคอมเมิร์ซสมัยก่อนเป็นเรื่องที่ไกลตัวมาก
ใช่ค่ะ
อีคอมเมิร์ซหรือโลจิสติกอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ปัจจุบันลูกหลานเกษตรกรที่ไปเรียนหนังสือเนี่ยควรที่จะดึงเอาความรู้เหล่านี้กลับมาใช้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะลูก
เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะผมกำลังอยากจะคุยเสนอไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเลยว่าไอ้ที่เราเรียนหนังสือกันเนี่ยลูกหลานใครไปเรียนสาขาวิชาอะไรเนี่ยเวลาฝึกงานให้เขากลับมาฝึกงานกับอาชีพของพ่อแม่คุณได้ไหมนึกออกไหมคนที่เรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์กฎหมายคุณก็เอาวิชาความรู้ของคุณเนี่ยมาใช้กับชาวบ้านสิคนที่ถูกฟ้องร้องจากธกสหรือธนาคารจะยึดที่ไร่ที่นาคุณก็เอาไปช่วยเขา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คนที่เรียนบัญชีก็มาสอนเรื่องบัญชีกับพ่อแม่เราได้ไหมการจัดทำรายได้การบัญชีรายรับรายจ่ายคนเรียนไฟฟ้าคุณก็เอาเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยมาใช้กับอาชีพของพ่อแม่ผู้ปกครองคุณได้ไหมคนเรียนการเกษตรช่างยนต์เนี่ยเพราะฉะนั้นการฝึกงานเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยฝึกงานเรื่องนี้ พอส่งพ่อแม่เนี่ยใช้เงินส่งลูกเรียนเยอะแยะเนี่ยเป็นล้านนะแต่พอเวลาที่จะไปฝึกงานหรือไปทำงานเนี่ยเราก็เอาไปช่วยคนอื่นน่ะ
ใช่ใช่
แต่ที่ลองมองกลับมาว่า มันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรฮะทดสอบไปในตัวนะว่าไอ้ความรู้ที่คุณเรียนมา30ปีเนี่ยพอจะมาใช้จริงเนี่ยใช้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยแต่อย่าไปพูดว่าเฮ้ยมันไม่ตรงสายมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ค่ะ
มันต้องเอามา match ขนาดเรื่องของออนไลน์มันยังสามารถไป match ได้กับทุกอาชีพเลย
ใช่ใช่ค่ะคำว่าออนไลน์ก็คือมันไม่ได้แค่เห็นแค่ภายในประเทศไทยอะค่ะคือมันเห็นได้ทั่วโลก
อ่าฮะ ทั่วโลกนะ
ใช่ใช่
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยการเลือกอาชีพก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เฉพาะเรื่องของการที่จะเป็นเทรนด์แต่ถามว่ากระแสต่างๆก็เป็นเรื่องสำคัญแต่สำคัญที่สุดคือว่า อะไรที่เราชอบ
ใช่อะไรที่เราชอบอะไรที่เราถนัด
อันไหน ถนัด
ใช่ค่ะ
เนาะเรียนหนังสือเนี่ยเรียนผิด4ปีเนี่ยโอเคเรียนได้นะเพราะว่ามันแค่4ปีแต่พอมันประกอบอาชีพเนี่ยเราต้องอยู่กับมันไปตั้ง30กว่าปีเนี่ย
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเราอยู่กับสิ่งที่มันไม่ชอบมันจะขนาดไหน
มันจะจะไม่มีความสุขเลยใช่ค่ะ
มันจะไม่มีความสุขเลยเพราะนั้นเนี่ยก็สุดท้ายนะอยากให้น้องเมย์ฝากกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าถ้าสนใจอยากจะได้กิ่งพัน